ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้อยู่เจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะเหมือนเดิมเนาะ ก็วันนี้เอาน้องมาเล่น jungle กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ปล่อยคลิป คิริโตะเข้าป่าเดี๋ยวใช้ขวานฟาร์มไปแล้วนะครับ หรือลาวิทานั่นเองนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาออกเป็น SoulReaver กันบ้างนะว่า SoulReaver เนี่ยยังเหมาะสมสำหรับ patch นี้อยู่หรือไม่นะครับสำหรับเจ้า Allain นะ โอเคเดี๋ยว ส่วนเซตไอเทมเนี่ยผมจะไม่ขึ้นให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเอาพลังแฝงมาค่อนข้างผิดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เอามาใช้ได้นะพลังแฝงดูดเลือดแต่ว่าคิดว่าไม่เหมาะสมแล้วกันนะสำหรับผมนะครับ แต่ว่าคนอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับ มันไม่ได้แปลกอะไรนะ ผมคิดว่าการที่ใช้พลังแฝงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการที่ตัวเราต้องยืนนานหน่อยนะ แต่ตอนนี้น่าจะออกของ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่น่าจะออกคีแค่ชิ้นเดียวนะ จะไปขึ้นเป็นตัดเลือดแล้วก็ไหนๆก็เอาพลังแฝงนี้มาแล้ว ผมก็จะขึ้นดาบดูดเลือดด้วยแล้วกันนะ
一緒に死んだ方が
แต่เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะว่า SoulReaver เนี่ยหลังจากที่โดน nerf ไปนะครับ เมื่อ patch ก่อนๆนะครับว่าจากลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด หกเปอร์เซ็นต์ โดนตัดออกไปนะครับ เหลือแค่พลังโจมตีจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ เนี่ยเฮ้ย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย จากการมันซิปลูก
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
โอเค เดี๋ยวเราเอาคลิปกลางก่อนนะ ยังไงเขาก็เวทเลสไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
スターバースト。
เฮ้ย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 อย่าตาย อย่าตาย อย่าตาย เฮ้ย ได้เนี่ย ตายละอย่างเงี้ย ยังจะมีรีโคพัทอีกนะ <laughs> อันนี้เพื่อนฆ่าได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จริงๆเราควรจะได้ first blood นะ เราเป็นป่านะครับ แต่ถือว่าซิปทำไม่ดีนะครับ ก็ให้เครดิตเข้าไปแล้วกันนะ <laughs> แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ป่าควรได้ kill นะ เพราะว่าถ้าป่าเกิดก็เล่นง่ายนะครับ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะ พูดถึงเรื่องหลังจาก
そんなものよりもっと大事なものを。
nerf ไอเทม SoulReaver ไปแล้วกันนะครับ ก็ถามว่าการ nerf ครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อ Allain ไหมในการออก SoulReaver นะครับโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ส่งผลเลยนะ เพราะว่า Allain เนี่ยมันหลักๆแล้วเนี่ยไม่เคยใช้ค่าดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นในตำแหน่ง offlane พอจะเข้าใจนะว่ามันไม่เคยจะต้องใช้ค่าดูดเลือดหรือไอเทมดูดเลือดอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าตัวมันเน้นดูดเลือดจากคนซะมากกว่านะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับถ้าเราชินกับการเล่นในตำแหน่ง offlane นะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ประมาณนี้นะท่าน เพราะว่าค่าดูดเลือดเนี่ยจริงๆแค่ หกเปอร์เซ็นต์ มันน้อยมากนะครับสำหรับ jungle อย่างเช่นนาคอสหรือมูราดอะไรเงี้ยที่ส่งผลมากเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะออกเป็น Omni Arms ด้วยนะครับทำให้ค่าดูดเลือดเขาค่อนข้างเยอะนะ แต่ตอนนี้เขาตัดทั้ง Omni Arms แล้วก็ตัดทั้ง SoulReaver นะทำให้มันเล่นยากนะครับทำให้ป่าพวก assassin ทั้งหลายเนี่ยจะต้องออกเป็นดูดเลือดเล็กขึ้นมานะเพื่อช่วยในการฟาร์มนะครับเพราะไม่ฉะนั้นมันจะโซโล่มังกรโซโล่คองอะไรอย่างเงี้ยยากมากนะครับเพราะว่ามันจะเสียเลือดไปเยอะแล้วก็ regen ไม่ทันนะ ไม่ตายว่ะ คือถ้าเราไม่ ulti มันก็ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ มันจะรอดแล้วผมค่อนข้างหงุดหงิดนะถ้ารอดด้วยเลือดขนาดนั้นนะ ออกมาเพื่อน
やろうと返してみせる。
โอ้ยเกือบแห้งเฮ้ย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 
あの世界。
ป้อมแผ่นนี้แรงมากนะครับอย่าพยายามไปยืน รับ damage แม้แต่นิดเดียวนะมันเจ็บจัดๆเลยนะครับ แผ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวที่มี ซี ซี เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าอย่างเช่นคิกซี่อย่างเงี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยนะใน patch นี้ damage ค่อนข้างแรงแล้วก็มี knock up ที่ค่อนข้างสูงนะครับ
誰かを見殺しにするくらいなら、
แล้วก็ผมคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะ buff พวก
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
การแบบ ติด ซี ซี มาค่อนข้างเยอะนะอย่างเช่นแบบ slow มันจะ slow เห็นผลมากขึ้นแล้วก็การ knock up จะทำให้ลอยสูงมากขึ้นการกระเด็นมันจะกระเด็นไกลมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเลยคิดว่าตัวที่มี ซี ซี เนี่ยเล่นค่อนข้างดีนะ แล้วก็
数字が増えるだけで無茶な差がつく。
เข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า SoulReaver เนี่ยเหมาะสมไหมนะใน patch แผ่นนี้นะครับทำไมผมถึงคิดว่า
それがレベル理不尽さなんだ。
ไม่เหมาะสมนะครับก็ผมพูดเลยว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ คิดว่า Allain เนี่ยมันเอา damage จากของคีสองชิ้นก็พอนะถ้าเล่น jungle นะครับแล้วก็ออกเป็นขวานขวานฟาร์มนะขวานฟาร์มเนี่ยจะได้ base เลือดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถ้า
この世界での強さは
stat เราครบนะครับแล้วก็จะได้เกราะมาประมาณสามร้อยหน่วยทำให้มันยืนกายภาพค่อนข้างได้
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
แบบดีแล้วอะครับแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องออกของการกายภาพแล้วแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราออกเป็นการเวทก็จะโอเคแล้วนะครับมันจะทำให้เราค่อนข้าง
もっと大事なものがある。
balance แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ ประมาณนี้ถามว่า SoulReaver เนี่ยทำไมถึงไม่เหมาะนะครับก็ แผ่นนี้เนี่ย carry กับ mage มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากนะครับอย่างเช่น carry เนี่ย late game เนี่ยมันแบกเกมได้เลยนะมันพลิกเกมได้เลยนะครับอย่างเช่นโทน โทนอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่โกงนะครับ ก็มัน snowball เก่งนะ วิปอย่างนี้นะครับมันค่อนข้างเก่งมากนะในช่วง rank ที่ผมเล่นเนี่ย ไอ ดี หลักมันจะเจอวิปป่าค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็มันจะค่อนข้างรวยแล้วก็เล่นแบบค่อนข้างที่จะถมไปเรื่อยๆนะครับทำให้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งหลักยากนะ แล้วก็เอ่อเซริก้านะครับมันค่อนข้างมาแรงมากนะเพราะว่า ulti มันโกงมากนะครับ late game มันอุ๊ย
このゲームは遊びじゃないんだ。
โดด เพื่อนน่าจะงงว่าโดดทำไมวะ ก็เซริก้าเนี่ยมันเวลา late game นะครับมันจะมี ulti ก็คือการตั้งป้อมใช่ไหมถ้าเพื่อนๆเคยเจอใน rank นะครับหรือเจอในการเล่นปกติอะไรก็ตามนะ late game มันจะค่อนข้างแผนฤทธิ์อย่างมากนะต่อให้เรากระโดดขี่เป็นไปเอ่อขี่ไปได้นะครับถ้า damage เราไม่พอปิดเขาเนี่ย แบบว่าเราออกของครึ่งๆกลางๆนะครับเราจะตายนะเพราะว่าเขาตีแรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเจอก็ยินดีด้วยนะครับคุณยังโชคดีอยู่นะ เพราะว่าเซริก้าเนี่ยมันโกงมากนะแต่ย้ำว่าต้อง late game จริงนะครับ จริงๆ carry น่ากลัวเกือบทุกตัวนะในช่วง late game ในแผ่นนี้นะครับถึงแม้ดูดเลือดอ่าดูดเลือดใหญ่จะโดน nerf ไปนะแต่ว่า ดีแล้วนะครับที่เขา nerf ไป จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งนะแต่ว่าแค่ fighter หรือพวก assassin เนี่ยมันโดน nerf นะครับพวก fight ป่าไอแอดป่า fight ป่าอะไรเงี้ยมันโดน
何があろうと返してみせる。
nerf เรื่องตัดเลือดดูดเลือดอะไรอย่างนี้ไปนะครับมันทำให้มันเล่นยากขึ้นนะแล้วก็
あの世界。
carry มันเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันออกเป็นพวกธนูนะ โอ้ยนึกว่าจะตาย lag อีกนะ lag อีกนะ แต่ mage ป่าก็มาแรงอยู่นะ ไอพวก fighter ที่ผมเออ fighter แอดที่ผมยังแนะนำให้เล่น jungle ได้เนี่ยก็เป็นพวกซินิสเทีย
この世界での強さは
ลูบูอะไรอย่างงี้นะครับมันก็ยังเล่นได้นะมันก็ยังเก่งอยู่นะครับ
単なる幻想に過ぎない。
โอ้ย
そんなものよりもっと大事なものがある。
ที่ Allain มันไม่เหมาะเอามาเล่นป่าทุกตาเนี่ยเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะล้วงตัวอื่นยากนะแล้วก็มันล้วงเนี่ยมันล้วงได้แค่เป้าเดียวนะมันไม่สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้อย่างเช่นนาคอสฆ่าตัวนี้ปุ๊บ skill cooldown ไปฆ่าอีกตัวต่ออะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เล่นเพนอย่างเงี้ยเราใช้ skill หนึ่งโป๊ะปะโป๊ะปะกับ skill สองแล้วก็ใช้ ulti หนีออกมาอย่างนี้นะครับ Allain มันทำแบบนั้นไม่ได้นะ Allain เนี่ยล้วงได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดสกอร์ชัวร์ๆไปเลยนะเว้นแต่ว่าเขาจะยืนออกันนะครับ โอ้ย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  ต้อง ulti นะมัน lag นะครับเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นตั้งป้อมไหม ตอนตั้งป้อมมันจะถึกขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้ skill นะแต่ว่าผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องถึกขึ้นนะครับเพราะว่าผมตีแทบไม่เข้าเลยนะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
แต่การตั้งป้อมในช่วงต้นเกมเนี่ย
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมี damage ขนาดนั้นนะแต่ว่าพอกลางเกม late game เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าของจริงนะ แล้วก็ SoulReaver เนี่ยถ้าเราออกเป็นแบบว่าเซต burst นะครับอาจจะล้วงทันนะแต่ถ้าเราออกเป็นแบบคีย์สองชิ้นโซลิเวอร์แล้วก็ออกเป็นของแท้งสองชิ้นอย่างเงี้ยเราอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะยังไม่เคยลองวัดได้จังหวะตรงๆนะครับแต่คิดว่า
このゲームは遊びじゃないんだ。
ถ้าเราไม่ออกของตีแบบสุดๆหรือแบบออกครึ่งๆกลางๆหน่อยนะครับเราจะทำให้เราตายได้นะเพราะ damage เราไม่พอกับเลือดที่เขาเด้งมานะ แล้วมันยิงรัวมากนะครับในเกมไปดิบินดิ ไปไปไป ผมคิดไปเองหรือตัวเขาโยกกลับมาวะ เขาบินไม่ไปเหรอออกมาออกมา
何があろうと返してみせる。あの世界。
<laughs> คือถ้าเขาบินพุ่งไปน่าจะตายนะ เอาวะ ถามเขาก่อนแล้วกัน <laughs> แปลกๆ เอ้ยตาย พิมพ์เสร็จปุ๊บตายปั๊บ บังเอิญจัดๆ เราพยายามเดินพิมพ์นะ ก็กดอนาล็อกค้างไว้นะครับแล้วก็เอาอีกมือหนึ่งพิมพ์นะครับถ้าเราจะเดินพิมพ์นะ เผื่อคนยังทำไม่ได้นะครับก็บอกไปนะ เฮ้ยออกของผิด เราจะออกเป็นตัดเลือดนะเพื่อเอาเกาะขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ได้ damage ขึ้นมาด้วยนะ แล้ว cooldown เราจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะ ก็เราจะได้จาก SoulReaver สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้จาก Blue Buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้จากตัดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เรา skill ได้บ่อยมากนะ เราพยายามฟาร์มอย่าให้ขาด อย่าให้มีจังหวะแหว่งนะ เวลาเราเล่น jungle นะครับ อย่าพยายามยืนแช่เลนบ่อยนะ มันจะทำให้เราเงินตามเขาแล้วจะทำให้เราเล่นได้ยากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น jungle นะครับ ก็ผมอาจจะเล่น jungle ได้ไม่ดีเท่าคนอื่นนะ แต่ว่าพอจะแนะนำได้นะครับ ว่าควรจะเล่นยังไงนะ เป็นป่าเนี่ยควรจะขยันหาเงิน แล้วก็พยายามเติมเกมในจังหวะที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะ
この世界での強さ
ยืนแช่เลนมากเกินไปนะ อันนี้เป็นข้อเสียที่ค่อนข้างแย่นะ
そんなものよりもっと大事なものが。
โอเคเดี๋ยวเราจะออกเป็นดาบดูดเลือดนะครับ ตอนนี้จะออกเป็น damage เยอะๆเลยนะ แต่แนะนำเป็นออกคีนะครับ ถ้าไม่เอาพลังแฝงนี้มานะ อันนี้อยากลองว่ามันจะเลือดเด้งขนาดไหนนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับ มันมีผลกับตอนเราเลือดน้อยๆนะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルスエムエムオーの理不尽さなんだ。
โอ้ย ได้เนี่ย ตายเนี่ยเพื่อนอ้อไม่ไหว ถ้าขวานฟาร์มเรายืนสู้ได้นะ แต่ว่าโซลิเวอร์ไม่ไหวนะครับ จ่าย damage ได้ก็จริง แต่จำไว้นะครับว่าตัวตีไกลมันตีไกลนะครับ เรายืนแลกแล้วไม่คุ้มนะเอาขอโทษ ไม่เป็นไร ถึงเราจะไม่รู้จักก็ตาม ตายนะ โอ้ย ออกพุ่ม โอ้โห นี่ถ้าเราแบบออกของ full นี่ Starburst Stream น่าจะโป้ง สองพันห้าร้อย สามพัน ได้นะครับเมื่อกี้ อันนี้เรามีแค่ดาบคีกับตัดเลือดนะ แต่ก็ถือว่าแรงนะครับเมื่อกี้ใช้ได้อยู่นะ ถ้าเราเลี้ยง stat ดีๆแบบเจาะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว Starburst Stream ไปนี่แรงมากเลยนะครับ อืม เริ่มแรงละ อันนี้แหละคือข้อดีของ Soul Reaver นะครับ damage มันหนักครับ แต่ข้อเสียคือมันบาง เพราะฉะนั้นก็การออกเป็นพวกดาบดูดเลือดเฮ้ยสวย มาหน่อยเพื่อน โอเค การออกเริ่มมาโผล่มาไม่คิดว่าจะมีไอ้นั่นนะ จะมาเอาแค่อิลูเมียนะครับ ทำไมทำงั้นนะเพื่อน เห็นไหมครับทุกคน มันช่วยเร็วมารอด ขำ ขำ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพื่อน ผมนี่เงียบกริบเลยงงเลย อมไหมวะ ผม Starburst Stream อยู่ไง เฮ้ยใจเย็น อันนี้เราก็จะยังไม่เห็นข้อเสียของ Soul Reaver นะครับ ว่าทำไมมันถึง เอ่อ ไม่ควรจะออกมานะ เพราะว่ามันจบเร็วเกินไปที่ carry เขาจะเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ออกของการแล้วกัน ผมจะออกเป็น เอ่อ พวกของ damage ล้วนไปเลยนะโอ้ยสามพันเลยเว้ย จริงๆมันขึ้นไปได้ถึง สี่พัน เลยนะครับ แต่ผมไม่เคยเกิน สี่พัน แบบ สี่พันห้าร้อย อย่างนี้ผมไม่เคยนะ ถ้าเพื่อนๆเคยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าออกเซตประมาณไหนนะ แต่เอาแบบมีตายเกิดด้วยก็ดีนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะออกตายเกิด save ตัวเองไว้นะ
誰かを見殺しにするくらいなら
ผมเคยแรงสุดน่าจะ สามพันหก ได้นะ
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
ก็ไม่แตะสี่พันนะครับ สำหรับเซตไอเทมที่มีตายเกิดนะ ก็คือ SoulReaver แล้วก็เป็นเซต burst นะครับ โอ้มันก็พิ้วเกิน เออ อุ๊ย
この世界での強さは
อะไรกันครับเนี่ย ไม่เห็น skill ด้วย
単なる幻想に過ぎない。
แล้วมันอยู่ไหนวะ
そんなものよりもっと大事なものがある。
ต้องปล่อยมังกรบนนะครับ โอเค จงบินไปบนซะ โอเค รู้เรื่อง <laughs> โดนด่าไปเนี่ย มังกรบินมากลาง ไม่เป็นไรนะ เกมนำ
これは
ตอนนี้เราขึ้นบ้านยากมากนะครับ เพราะว่าเซริก้ามันมี skill เอ่อ ตั้งป้อมนะครับ แล้วก็เขามีมาจ้าด้วยนะ ซึ่งมาจ้ามันใบ้ได้นะครับ และอิลูเมียมันก็มี stun นะ ทำให้เราขึ้นบ้านไม่ได้แน่นอนนะครับ ดูดิ เขากด ulti ทีเดียวมังกรผมตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอากลางก่อนเพื่อน ตีกลางก่อนเพื่อน สวย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ริโป้ไปไหนลูก มาดูเลือดนะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
เราต้องค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับ
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
คือยังไงก็ ได้ปะวะ อ่า เขาเห็นผมวะ นั่นไง อันนี้เริ่มละ เริ่มเข้าบทบาทที่ SoulReaver จะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ทำตัวแห้งๆละ ทุกคนอาจจะถามผมว่าทำไมผมถึงไม่โดดเข้าไป ในป้อมแบบเหมือนที่ผมเล่น offlane นะครับ เพราะว่าถ้าผมโดน shutdown ตอนนี้เนี่ยจะยิ่งแห้งนะครับ คือสามารถทำอย่างนั้นได้นะ แต่ตายแน่นอนนะ ผมมั่นใจว่ายังไงผมก็ตายนะครับ ซิปอมไม่ทันแน่นอนนะ คือถ้าจะทำอย่างนั้นคือต้องเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็บอกว่าเพื่อนว่าเออผมจะเข้าแล้วนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็โดดเข้าไปนะ แต่ถามว่าผมโดดไหม โดดครับ เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วเพื่อน มาจ้ามันถอยกลับมา เราไม่สามารถพุ่งไปหาคาเฟนี่ได้นะ เพราะว่าเขาลึกเกินไปนะครับ อ่า แล้วเราเข้าไปแทงป้อมไม่ได้ด้วย เออ ยากละอย่างนี้ยาก ย้อนถอย ปวดหัวละนี่อันนี้เล่นไม่ได้เลยนะครับ คือมันบางเกินไปนะตัวเรา เฮ้ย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 
誰かを見殺しにするくらいなら
ดูดเลือดก่อนนะ
一緒に死んだ方が
อันนี้คือข้อดีของดาบดูดเลือดนะครับ จำไว้นะ แต่ดูดเลือดเนี่ยมันดูดเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถ้าเราตีฮีโร่เนี่ยเราจะตีไม่ได้แรงขนาดนั้น ส่วนใหญ่ damage ที่แรงเนี่ยก็คือ damage จาก True Damage นะครับ แต่ True Damage ไม่ดูดเลือดนะ โอ้โห เกาะผมเยอะนะเว้ย มัน โอเค carry เขารวยแล้ววะ ผมงงเลย คือเขายิงเกาะผมหายแบบเหมือนไม่มีอ่ะ คือจะบอกว่าเลือดผมน้อยจริงนะ เลือดผมน้อย แต่ว่าผมมั่นใจว่าเกาะเมื่อกี้ผมฆ่าเขาได้นะครับ แต่ว่า <laughs> เขายิงมาโป้งโป้งแตกเลยนะ เออ โดนไปห้าพันแปด เนี่ย แรงมากเลย ผมต้อง ออกตายเกิดป่าวะ ดาบดูดเลือดไม่ได้ช่วยเลยนะครับ เวลาเราตีฮีโร่นะ อย่างที่บอกนะครับว่า คือ มันช่วยก็จริงแต่มันช่วยไม่เยอะนะ มันอาจจะดูดทีละร้อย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  มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ มันมันต้องออกของถึกนะทำให้จะ
この世界での強さは
ยืนแล้วก็เห็นผลนะครับ
単なる幻想に過ぎない。
แต่ถ้าออกของแบบ ของโจมตีเนี่ยเลือดเราจะลดเร็วมากแล้วเราจะตายก่อนนะ
そんなものよりもっと大事なものがある。
โอเค งั้นฉะนั้นเราจะขายทิ้งนะครับ ที่ออกเพราะว่าเป็นวิทยาทานในการ ออก สำหรับพลังแฝง เพิ่มประสิทธิภาพการดูดเลือดนะ สามพันสองแล้วทุกคน
この世界での強さは
ทุกคนไม่ต้องหวังให้มันคีห้าพันอะไรอย่างนี้นะครับ
単なる幻想に過ぎない。
เพราะว่าตัวมันตีรัวนะ ถ้ามันคีห้าพันได้เนี่ย
そんなものより
ตัวอื่นไม่ต้องมีบทบาทเลยนะครับ
もっと大事なものがある。
มันจะเก่งเกินไปนะ อย่าตีมังกรเพื่อน ตาย สวย เข้าไม่ถึงตัวเลยวะ ไอ้ผมไม่ได้ออกการดูดเลือดแล้ว ผมลืมผมจะดูดเลือดกับคีดูดเลือดกับมังกร ตายเนี่ย เอาเพื่อนอย่าเพิ่งถอยดิ โอ้
この世界で
ตาย โอ้ เงินไม่พอซื้อเคียว เริ่มคิดอีก เริ่มพลาดมั่วแล้วผม ผมเป็นอย่างนี้แหละ เวลาผมตายตัวหนึ่งแล้วผมจะเริ่มแบบ โยนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้โยนแหละ โห ก็ว่ามันแรง บ้านเพื่อน บ้านบ้าน ออกอะไรดีวะเนี่ย เมดมันก็แรง แครี่ก็แรง ดูมันยิง โอ้ สกอร์ก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรนะ หนึ่งสองสี่ แต่แบบบอกเลยว่า damage ของจริงมากนะครับตอนนี้ เอ้ยตาย สวย แต่ตัวแต่ตัวมันแพ้อย่างนี้นะครับเซริก้า เพราะฉะนั้นอย่ายืนคนเดียวนะครับ <laughs> ตัวมันต้องมีตัวโซนให้นะ
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
หรือไม่ก็ตัวแบบทำซีซีให้
もっと大事なものがある。
เริ่มมาเขามายืนกับอิลูเมียกับมาจ้าอะไรเงี้ย ผมเลยเข้าไปถึงตัวไม่ได้นะ เพราะว่าอิลูเมียมันมีผลักมี stun นะครับ ส่วนมาจ้ามันมีใบนะ ได้นะเพื่อน แต่ลึกเกินไปแล้วเพื่อน ถอยกลับมาหน่อย โอ้โห slow อีก พอเหอะ อันนี้คือข้อเสียหลักๆของ SoulReaver นะครับ มันจะเข้าไปแบบ เยอะไม่ได้อะ โอ้ยถ้าอมแล้วมันไม่ตายอีกนะซิปนะ <laughs> ขอรู้นะว่ามันจะมาช่วยนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ตายเนี่ยแห้งนะ ไม่โดนเลย ต้องรีบจบนะครับ เดี๋ยวแพ้นะ ผมมั่นใจว่าแพ้นะครับ ถ้าเราขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ คีบเข้าบน ตีเลยนะ ตีเลย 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 ตีไป ต้องจบครับ โอเค ประมาณนี้นะ คือถ้าเราไม่จบยังไงเราก็แพ้นะครับ เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆนะ ตัวเขายิ่งเลทมันยิ่งแบบน่ากลัวนะครับ นาคอสก็ทีมเราไม่มีใครไล่ทันสักคนเลยนะ ถ้าเรา ulti ไปแล้วเราล็อกขาไม่โดนนาคอส นาคอสก็รอดนะครับ เราต้อง ulti เออต้องล็อกขาให้ชัวร์นะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเก็บ ulti ไว้ส่วน ulti เรานะ เอ้ยเออใช่ถูกแล้ว
君たちは俺が
ประมาณนี้นะครับ ก็จะเก่งช่วงประมาณเกือบเกือบ late นะ แต่ถ้าเราเจอ carry แบบนี้เนี่ย แล้วก็ตัว ซี ซี เนี่ย เราจะเข้าไปไม่ถึงตัวนะ เว้นแต่ว่าเราจะมีตัวล้วงช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เป็นวิทยาทานแล้วก็เพื่อนๆก็ไป adapt กันแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ